ไอ้เกิงหนึ่งในนั้นมันไม่อยู่เก็บของ
โอ้ย นึกว่าแสงอะไรไม่เห็น VS ลอยผ่าน
เฮ้ย
VS ลอยผ่าน
มาดักของ แล้วไอ้เกิงอย่าเพิ่งวิ่งไปดักรอเพื่อนก่อนที่อ่ะ
เล่นหมดเลยใช่ไหมจะได้ลงเลย
เนี่ย
ชื่อ NJ ป่ะ
ต้องเล่น VS มั้ง ไอ้เหี้ยเพื่อนเราแม่งไม่ยอมเข้ามาไอ้เหี้ยคุย
ไม่รอมัน
ทนายตั้งป้อมแบบเต็มเขาเต็มหน้า
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันเนี่ยเพื่อน กูเห็น anniversary แล้ว อ๋อเขาย้ายไป อ๋อพี่
กูบอกเลยว่าพวกเขาแคมป์แบบเจ๋งสัตว์อ่ะ
เหี้ยเขาเล่นกันเป็นไง
เขาเล่นแบบหน้ากระดานเลยอะเฮียทนายยืนเรียงเลย ยิงลูกมุมอ่ะ
ควยหินสองชั้นน่ะเราต้องอ้อมขึ้นเขาอ่ะ รู้จะขึ้นทางไหน
พวกพี่จักรเขารวมลงดับรถมั้งอ่ะ
อ้าว
เอองั้นแล้วเหรอ
MMY อ้าวน้องมึงนี่ AP ใช่ไหม
ผมไม่เป็นไปอ่ะมันหนีผมไปแล้ว
46อ่ะ รวมคนดังเฮ้ยเกิงเห็นปะเกิงเนี่ยซ้ายมือเกิง
User joined your channel.
มันไม่เห็นเราอย่าไปยิงเปิดจุด
รอ
User left your channel.
ถ้างั้นกูดีแล้วถ้า
เฮ้ยโจรใต้อยู่ไหนในแก๊งโจรใต้อยู่ไหน
กูนอนเนียนอยู่ใน
หินแฝด
วิ่งไปไหนกันอ่ะ อ๋ออยู่นี่
มันวิ่งผ่านกูไปหินสองชั้นไม่รู้กี่ตัวอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้ตัว วะ มันใหญ่แล้วคนมองเห็น
เขาเล่นกับเราดีนะเทิดเราตายยังไงเขายังอยู่แต่เราอะถ้าเราชนะเก็บอะไรดีขึ้น
มันจะเต้วหินสองชั้นมั้ง เพราะตรงนี้กูกลัวภูเขามันแบบวิ่งมาว่ะ
เจะได้
ที่สองชั้นกูไม่เห็นคนแล้วอ่ะ
พี่ชวนตี้ไปดิพี่เวลาเราจะวิ่งจะได้จับหลายพวกนะเราวิ่งตาม
มันเปิดที่เลยมันเปิดที่เลยที่เลขที่47
แล้วเราไม่วิ่งไปถึงพี่เลย
47
พี่ชวนไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเฮียมันดิ้นหมดแล้วผมว่านั่นน่ะ
พวกมันวิ่งกลางถนนหมดเลยเว้ย
แสดงว่ามันเข้าเมือง
ทนายมันเยอะไม่มันวิ่งกลางถนนตีนเขาอ่ะ
59
เหลือใครวะ
โชว์
แซ่
เอ้ยแล้วไอ้ทนายบนเขานี่พวกเราเหรอวะ
ตอนบนเขาไม่มี
เกิงแซดไหนวะเกิงแซด
สไน
เหี้ยอะไร
ไม่พีแล้วเนี่ย
กูหาตี้ไม่เจอตี้
สไนเขาเยอะมาก
กูว่ามันลงเมืองแล้วน่ะ
เฮ้ยแปล
กูว่าลงเมือง
แต่ยอมรับ ถ้าเกิดเขาลงไปในเมืองเขาจะได้เปรียบกว่าเราไงไม่เหรอ
มึงเข้าใจว่าเนี่ยเขาลงไอ้นี่เว้ยเขาลงไปกลางถนนแล้วเขาก็สวนขึ้นมาบนเขา
ไม่เดินมาสองชั้นกันเหรอ
เขาลงมาแล้วมัน
ดูเหมือนมันจะดิสนะ
ไม่คือเขาตีเขาวิ่งแบบวิ่งยิงเราตลอดทาง
วิ่งกลับไปให้เราบอกว่า
ไม่เขาไม่ได้วิ่งกลับเมือง เขาวิ่งไปทางหินดาวต้า วิ่งยิงเราอ่ะ
ลง
ไอ้เกิง
แต่มันตั้งหลักใหม่อ่ะ
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเขาเดินมาถ้าเกิดเรามาเยอะนี่
ไอ้เหี้ยโคตรห้าวอ่ะห้าวเป้
เละเว้ยจริง
สไน สไนเขาเยอะกว่า
ไม่เก่าเกมสัตว์อ่ะ
มันจะทำว่ามันกลับมายิ่งใหญ่อีกแล้วเหรอวะ
มันทำอะไรมันเก่าเกมยังไงม่อนเล่าพี่ฟังเลย
ไม่พวกมันยืนกลาง
เกิงไอ้เกิงกูได้ไงเนี่ย
ยืนเรียงกันเลยใช่ไหม
ฮะ เขาทิ้ง LA ไปกลางเขาคนเดียว โอ้มันโผล่มาหา
นั่นแหละขึ้นมาแล้ว
ต้องดูซะหน่อยแล้ว
ต้องบอกข้างล่างเขา แห้ง
ไอ้เหี้ยโชค
โอ้ยใครวะเนี่ยเกินไอ้เกินเพื่อน
โอ้ยเฮียดิสเถอะ
ไอ้เหี้ยเราไป